สวัสดีครับ ก็มาพบกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์รายการกล้องส่องพระสยามนะครับ อีกหลายๆคลิปที่ ได้มี ได้ ทำคลิปให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบในการ สะสมพระหรืออนุรักษ์พระและก็ที่ เช่าหา เอานำไปเป็นพุทธคุณ กับตัวเองนะครับ ก็ จะได้ชมกัน หลายๆแบบหลายๆอย่าง ผมได้สะสมพระมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ แล้วก็มันเป็นข้าราชการครู ตอนนี้ก็เกษียณมาก็จะเป็นสิบปีละ นี้ ก็มีพระ ทั้งเกจิ ครู พระพุทธรูปพระบูชา นะครับ มีทั้งเนื้อดินเนื้อชิน เนื้อว่านเนื้อผง ก็ หลาย ยุคหลายสมัยนะครับ ทั่วประเทศ ผมจึงใช้รายการกล้องส่องพระสยาม พระที่ผมสะสมมานี้ได้สะสมมาจาก คนเฒ่าคนแก่แต่ มีพระ จากมรดกตกทอด นะครับ รุ่นปู่รุ่นพ่อมานะครับ ก็ แล้วมาสะสม ในช่วงที่ เอ่อเป็นข้าราชการ แล้วก็ตอนเป็น เป็นหนุ่มเป็นวัยรุ่นก็ได้สะสมไว้ ตลอดมานะครับ เพราะเป็นคนที่ชอบพุทธศิลป์ลักษณะของพระแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกัน แล้วก็พุทธคุณแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวมาชม วันนี้ให้ชมพระ เนื้อสำริดนะครับ นี่จะเป็นพระ สุโขทัย นะครับเขาเรียกว่าสี่ขา ที่มีติ่งๆนะครับนะหนึ่ง สองสามสี่ นะครับเนี่ย ตั้ง แต่ไม่โต รอแบบพระพุทธรูป แต่ นำไปเลี่ยมคล้องคอได้ อันนี้จะเป็นเนื้อสำริดนะครับ แล้วอันเนี้ยเขาจะ ถ้าเราล้างออกมาเนี่ยจะมีทั้งเนื้อทองเนื้อเงิน นะครับ เนื้อทองเหลือง เนื้อทองลูกบวบมีหลายเนื้อนาคแล้วแต่ จะเอ่อ เจอเนื้ออะไรแต่ถือว่าเป็นเนื้อสำริดทั้งหมดนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ ตรงนี้ฮะอย่าให้ร่วง อย่าให้กระทบกัน คอจะหักเพราะว่าเขาเก่า นะครับ หลายร้อยปี เนี่ยจะหักตลอดนะครับคอตรงเนี้ย เพราะ เป็นเนื้อที่ กรอบแห้ง นะครับหลายปีหลายร้อยปี นะครับนี่เป็นพระ ยุคสุโขทัยนะครับ เนี่ยพุทธลักษณะก็เป็นเหมือนพระ พุทธรูป องค์ใหญ่ๆ ตั้งแต่องค์ละเอ่อเก้านิ้วยี่สิบนิ้วสามสิบนิ้วสี่สิบนิ้วหกสิบนิ้วอะไรพวกนี้เป็นพระยุคสมัยสุโขทัยนะครับ อันนี้จะเป็นพระกรุนะครับผมได้ไหมฮะ ก็มีคน สะสมไว้ก็ได้ไปบูชา ต่อมานะครับนะฮะให้เห็นกัน ให้ได้ดูกันแล้วสวยนะครับ พระพุทธรูปยุคสุโขทัยเนี่ยสวยงามมากนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ ยุคสุโขทัยนะฮะ นั่งปางมารพิชัย อันนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ มีมากกว่านี้นะครับไม่ใช่มีเท่านี้แล้วก็นะครับ แล้วมีทั้งองค์ใหญ่องค์เล็ก อันนี้องค์เล็กนะครับแล้วก็ องค์ใหญ่ก็มีใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ ประมาณสามนิ้วเงี้ยครับ แล้วก็มีห้านิ้ว สองนิ้วครึ่งนะครับมีหมดเลยนะครับอันนี้ผมเอา เอานิ้วเดียวมาให้ดูนะครับ หนึ่งนิ้ว ถ้าอยากจะเช่าอยากจะบูชาก็โทรมาฮะ คุยกันแล้วก็ เบอร์ผมก็จะมีอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เอาคลิปนี้